สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้สำหรับในคลิปนี้เองผมจะมาแนะนำหรือว่ามาตอบคำถามเกี่ยวกับผู้สงสัยหลายๆคนที่ inbox ถามผมเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของการเบิกสิทธิประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินชดเชยกรณีว่างงานเงินคลอดบุตรหรือเงินสงเคราะห์บุตรที่มีวันที่จ่ายมีจำนวนเงินแต่เงินไม่เข้าเกิดจากสาเหตุอะไรพร้อมแล้วเรามาดูผ่านคลิปนี้กันครับ
กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สำหรับปัญหาหลักๆที่มีปัญหาว่าไม่ได้รับเงินหรือว่าเงินไม่โอนเข้าบัญชีนะครับในกรณีที่ขึ้นวันที่จ่ายนะครับมีจำนวนเงินเรียบร้อยแล้วแต่พอไปกดเงินนะครับเงินไม่ได้เข้าบัญชีนะครับปัญหาเนี่ยแบ่งเป็นสองข้อหลักๆดังนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ บัญชีผิดครับหมายถึงว่าคุณส่งเลขที่บัญชีผิดหรือว่าบัญชีที่จะต้องได้รับเงินนั้นผิดนะครับในกรณีแรกก็จะไม่ได้รับเงินเนื่องจากว่าหมายเลขบัญชีของท่านสิบหลักนั้นอาจจะไม่ครบหรือว่าคีย์แล้วมีความสับสนมีการผิดกันมีสลับกันก็จะไม่ได้รับเงินหรือเงินก็จะไม่สามารถโอนเข้าได้นะครับ ส่วนกรณีที่สองครับที่เจอกันบ่อยๆนั่นก็คือบัญชีที่ท่านส่งไปเลขที่บัญชีถูกก็จริงแต่ว่าบัญชีนั้นสถานะโดนระงับเช่นอาจจะไม่ได้ใช้บัญชีนั้นนานมาแล้วอาจจะโดนระงับหรือโดนอายัดไว้นะครับจะทำให้เงินที่จะโอนเข้านั้นไม่สามารถโอนเข้าบัญชีได้ก็จะไม่ได้รับเงินเช่นกันส่วนวิธีการแก้ไขนะครับวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดท่านจะต้องนำส่งสมุดบัญชีหรือนำส่งเลขที่บัญชีใหม่ที่เป็นบัญชีที่สถานะอัปเดตหรือว่ามีสถานะเคลื่อนไหวพร้อมใช้งานนะครับนำส่งที่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมเขตพื้นที่ที่ท่านได้ทำการยื่นเรื่องไว้นะครับจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดที่ท่านจะได้รับเงินมานะครับสำหรับในคลิปนี้เองผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวประกันสังคมที่เจอปัญหาในเรื่องของการใช้งานหรือการใช้สิทธิประกันสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นหากใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ